สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Sakchai SC นะครับ วันนี้เรามากันสามคน พี่ไม้แล้วก็น้องเปานะทุกคน วันนี้เราก็จะไปขนหินทำถนนให้ลูกค้ากันนะ ไปเลยดีกว่าครับทุกคนไปครับ
เอาละครับไป Let's go ครับผม วันนี้ใครจะนำครับวันนี้ น่าจะเป็นคุณศักดิ์ชัยอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะ ตามด้วยรถน้องเปาเลยครับ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายให้ดีกว่าครับคลิปนี้ กันเลยครับผม นี่นี่เออใครล็อกลูกรถพี่วะ
<laughs>
บาปแน่เลย โอ้ยังแสบว่ะ เกือบต้องเอาโกดังซะแล้วเมื่อกี้เนี่ย แหมยังแสบเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาคืนแล้ว ไม่ได้นะครับไม่ได้ครับวันนี้เอาคืนครับต้องเอาคืน แฮ่ เราทำอะไรวะน่ะอะเปาทำอะไรอะเปา
เดี๋ยวไม่พ้นครับเดี๋ยวไม่พ้น
โอ้ตายแล้วไปทางไหนนี่ ซ้ายใช่ไหม ไอ้คุณศักดิ์ชัยเขาผ่านไปทางไหนวะนี่ ลงเหมืองนะครับ วันนี้เป็นหิน
ตามมาโดดๆนะครับผม
หินลูกรังนะฮะที่เราจะขน
ใช่
เอาหินลูกรังครับ เอามาทำถนนลูกรังนี่แหละนะฮะ ลงเหมืองใหญ่เลยครับ
ลงเหมืองใหญ่แต่ไปเอาลูกรังนะ แปลก
ใช่ใช่
ๆแต่จริงมันต้องเป็นหินโรโม่
เอ้ามันก็มีมันมีอยู่ในนั้นไง
อ๋อ
ใช่
แบบยังไม่ผ่านการโม่
แต่แบบถ้าขุด ใช่ใช่ถ้าขุดลงลึกนี้น่าจะไม่มีแล้วนะหินลูกรังเนี่ย โอ้กระตุกกระตุก มากับ สามสิงห์พนองรำ มันจะมีคนหนึ่งนะฮะที่แปลกกว่าเพื่อนนะครับ นี่ มีคนที่แปลกกว่าเพื่อนนะฮะ
ใคร ใครแปลกกว่าเพื่อนวะ
ใครก็ไม่รู้นะครับ
เอ๊ะไม่รู้ใครเนาะ
ใช่ใช่ แล้วทางเข้าเหมืองครับ นี่เลย เหมืองใหญ่ครับเหมืองใหญ่ ก็น่าจะมีเหมืองนี้นะ น่าจะใหญ่กว่าเพื่อนแล้วดู
อ่าที่ที่เคยเล่นมาเนอะ
ใหญ่ ใช่ ใหญ่โคตรๆอ่ะ บอกเลย ดูดิ ใหญ่มากเลยนะครับ
แต่ยังไม่ลึกเท่าไหร่ครับของผมลึกกว่า
พี่ว่ามันก็ลึกอยู่นะอันเนี้ย เพราะว่าเรา
ลึกแต่ทางชันอ่ะ
ลงมาเนี่ย
มันกว้าง
ใช่ อันนี้มันทางไม่ค่อยชันเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็มีขึ้นเนินอยู่ มันก็สมจริงดีนะ แต่ทางที่เราไปทำลงนะมันเหมือนแบบทางอะไรก็ไม่รู้ <laughs> สูงไปใช่
ไม่มีรถวิ่งอ่ะ
ไปไหนวะ วันนี้เขาจะใช้ รถตักเหรอ หรือว่าไซโล
สโลครับผม
ใช้ไซโลในการขึ้นนะฮะ นี่หินแดงครับ มีแต่รถแรงๆว่ะคลิปนี้ อ่ะ ไปช่องไหนครับ ทำไมเราแบบได้ขึ้นทางแบบ อย่างนี้วะเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่เลยพี่ไหม คนละหินนะ
อะไร
มันไม่ใช่หินนี่นะแป๊บหนึง
ลูกลังไง
ไม่มันไม่เหมือนกัน หินไหนวะ
สโตน กีดเซียน อพาร์ตหินลูกรังไม่น่ามีหรือเปล่า
มันเอาส ไม่มีเอาสโตนกันนะ
สโตนใช่ไหม โอเค หินอะไรวะเนี่ย อ๋อ หินแบบ หินดำนะทุกคนนะ หินบด หิน เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
เด็กก้าเขาขึ้นของไม่เปิดผ้าใบครับเด็กก้า
ฮะ
ไหนนี่ ไม่กล้าเหรอ
ของไม่เปิดผ้าใบครับผม
มันเปาเข้า
ของเราดำสูงกว่าพอละ
เปาเข้าเซิร์ฟทีหลังไง เห็นไม่เหมือนกัน เห็นยังปิดยัง คุณป้าสักหน่อยนะทุกคนนะ
โอเค ผมเต็มแล้ว ไปกันเลยครับ ไปไปไปเดี๋ยวตามท้ายให้เหมือนเดิม โอ้ตรงนี้มีดินให้ขุดเยอะเลยว่ะ ด้วยนะใส่หินรถซิ่งด้วยนะ ต้องมีคนข้ามคว่ำบ้างแหละ
เออพี่ไม้เดี๋ยวไปเทจากด้านในว่าด้านนอกอะ
เอ่อเทจาก
ด้านในไหมหรือยังไง
ข้างในมาหรือเปล่า ใช่เทจากเทลากนะเทลากนะอย่าเทกองนะ
โอเค
จะได้แบบดันง่ายๆหน่อย
แต่คันหลังต้องถอยเข้านะ
อะ
ถ้าเทจากด้านในอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เราถอยให้เราถอยให้
ห้าสิบสี่ตันเฮ้ยแปดสิบสองตัน
เฮ้ยน้ำหนักเกินไว้เฮ้ย
เกินไปเยอะอะ
ติดรถเลยนะนี่คนขับติดคุก
<laughs>
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปเยี่ยมนะ
เอาข้าวมาด้วยนะ
เออของพี่เท่าไหร่วะ ช่างไม่ขึ้นวะ ถ้าช่างพังหรือเปล่าวะ มันขึ้นสามตันเองเมื่อกี้นี่
ของผมก็ขึ้นสามตันเหมือนกันพี่
ใช่ใช่ของเราไม่เกินเนาะ
รถอะไรหนักสามตัน
ไอ้ปาล์มเกินคนเดียว
หนักเท่ารถกระบะเลย
รถเปล่ายังหนักกว่าเลยครับสามตัน
<laughs> เขาไปนู่นแล้วว่ะ โอ้ยควันดำเว้ยควันดำ หายวับเลย
ขนาดผมอยู่กลางยังไล่สองเจ็ดไม่ทันเลยครับตอนนี้
เอาหัวเข้ามาก็ได้พี่ไหม
อะไรครับ
ดูกันเอาเองนะครับทุกคน ใครเล่นไม่สมจริงอ่ะ
อะไร อะไร
ฮะอะไร
ก็มาปกติของพี่เลยนี่ อะไรเนี่ยโอ้โหดูดิเขามาชนเราอีก อันนี้เอ้าทำไมมาช้าจังเลย อะไรวะ สองคนนี้ไปแวะไหนมาเนี่ย อ่ะ มาช้ามากเลยว่ะสองคนนี้ ไปแวะไหนมาครับ ไอ้ปาล์ม โอ้โห รถรถ พี่เทไปจากนี่เลยนะ เดี๋ยวพี่เทแล้วนะ พี่ไล่ไป ไล่ปาล์มขวางทางเลย ปาล์มก็มา พี่ไปแล้วนี่ สักครู่เด้อสักครู่เด้อ
มันยังพี่ไหม
ครับ โอ้ได้ยาวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว เอาเลย เดี๋ยวเทเร็วๆเหมือนพี่เลยนะ
ครับ
ดีเลยนี่ อะไร ไอ้บอกทำอะไรวะน่ะ รถเขียว ดูเปาหน่อย กำลังถอยมันสุดพอดีไหมน่ะ
เหลือเห็นเหลือ
พอดีไหมนี่เอ้ยพอดีมั้ง
เกินพี่
ดีพอดี โอ้โหสามพ่วงพอดีเลยว่ะไปเลยเปา สวย สวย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 
เหลือไหมเหลือไหม
เททับถนนเลยอ่ะ
เปาไปเททับของพี่ต่อได้ไหม
เหลือนิดนึงพี่ ได้พี่ได้
เนี่ยตอนเนี้ย ลากยาวลงมาเลย เดี๋ยวเราก็จะมาลอกสาอันนี้ด้วยนะพี่ไม้เนาะ
ครับผมไหน
ลอกสาเนี่ยสองลูก
นี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อตอนนี้มันขาดนี่หว่า อ่ารถไถดันรถไถดันรถไถดัน
ไปพี่ไม้
ไถดันนะครับรถไถดัน อันนี้ขาดท่อนอยู่ ปึ๊บนี่ ดีเป๊ะเลยอ่ะโอ้โหสุดยอด
ได้ครับพี่ไม้ ได้เลยไหม
เนี่ยปะไอ้ปาล์ม เดี๋ยวแป๊บนึง ดันดันดันก่อนแป๊บนึง
ในบอกดันคลิปได้
<laughs> ดันเลยนี่ ไม่ดันดันกองสูงๆไว้ก่อนนะ โอเค ไอ้ปาล์มอยู่ไหนอ่ะ
พร้อมปิดคลิปแล้วครับพร้อมพร้อมหน้าพร้อมตาหมดเลยครับ
อยู่รถเหรอ
เหลือแต่พี่บ่าวนี่
ไปเดินไปเดินกำลังไป กำลังไปกำลังไป โอ้รถไถมันขึ้นเนินไม่ไหวว่ะอะไรวะ
โอ้มาช้าจังเลยนะทุกคนนะ
รถไถมันขึ้นไม่ไหวอ่ะแป๊บนึง กำลังไปเนี่ยกำลังไป
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เคแม่งแรงแต่ท่อรถอะไรวะ
แล้วแต่พี่ไหมครับ
<chuckles>
<laughs> เออดูดิไปไปชนรถเก๋งเขาอีกแล้ว มีกล้องนะครับ
ชวนพี่นี่
มีกล้องนะครับมีกล้องนะครับ
ไม่มีครับไม่มี
รถรถเก๋งเขาไม่หลบเขารถเก๋งเขาไม่หลบ
เอ้ย
ไปครับไปครับ
นะครับผม